สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน จากกรณีที่จะมีการจัดกิจกรรม คาร์พาร์ค คาร์ม็อบเนี่ยนะครับ เรื่องดังกล่าวนั้นทำให้ กลุ่มผู้พัฒนาชาติไทยนั้นได้ออกมาประกาศจุดยืนนะครับในการที่จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ อย่างจริงจังนะครับ ซึ่ง ไปฟังเสียง นะครับของบรรดาผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยที่เขาออกมาประกาศชัดนะครับว่า ไม่ร่วมกิจกรรมเหล่านี้เพราะพวกเขานั้น รักศรัทธาเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ
วันนี้กลุ่มพี่น้องเกษตรกร และกลุ่มพี่น้องผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ได้ประกาศ จุดยืนมาโดยตลอดว่า เราจะไม่ร่วมสังฆกรรมใดๆกับผู้ที่ไม่หวังดีต่อชาติบ้านเมือง มีกลุ่มหลายๆกลุ่มเข้ามาแอบอ้าง ว่าจะเรียกร้องประชาธิปไตย แผนก็คือจะล้มล้างการปกครองของประเทศไทยให้เป็นอีกระบบหนึ่ง พวกเรารู้ดีครับว่า ประเทศชาติถ้าขาดสถาบันกษัตริย์ ขาดชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้ว พวกเราจะเหมือนประเทศ เพื่อนบ้านที่เราเจอมาแล้ว ดังนั้นไม่ว่ากิจกรรมใดๆที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า ในเรื่องที่จะไปขับไล่รัฐบาล ในเรื่องที่จะไปทำลายชาติบ้านเมืองในการที่จะก้าวล่วงไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น กลุ่มพี่น้องเกษตรกร ในเครือข่ายทุกกลุ่ม และพี่น้องผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยทั้งหมด ได้มีสัญญาตาม 66/23 แล้วว่า เราจะเข้ามาปกป้องประเทศชาติพัฒนาชาติบ้านเมืองให้มีความเจริญ นำพาคนไทยไปสู่ระบบการปกครองที่ดีภายใต้วิธีประชาธิปไตยพี่น้องครับ เราได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้ว สภาผู้แทนราษฎรได้เลือกนายกรัฐมนตรี รัฐสภามีไว้เพื่อให้แก้ปัญหาชาติบ้านเมือง วันนี้มีคนไม่ยอมรับการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย โดยเอาประชาธิปไตยบังหน้า ดังนั้น ไม่ว่าประชาธิปไตยแบบไหนอย่างไงเราไม่สนใจครับ เราสนใจแต่ว่าเราต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริงเนื้อจริงคือต้องผ่านการเลือกตั้ง ผ่านระบบสภาผ่านรัฐสภาผ่านนิติบัญญัติ ฝ่ายตุลาการบริหารเท่านั้นถึงจะเป็นประชาธิปไตยพี่น้องครับขณะนี้พี่น้องคนจนเก็บปวดอยู่ท้องไร่ท้องนา ยากจนมีหนี้มีสิน วันนี้เราหันมาร่วมพัฒนาตัวเองภายใต้เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร.9 กิจกรรมใดๆที่จะเกิดข้างหน้า เราไม่ร่วม แต่ถ้าใครมาเหยียบหยามน้ำใจคนไทยทั้งประเทศ จะมาขับไล่รัฐบาล จะมาล้มสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น เราประกาศมาโดยตลอดว่า เราจะร่วมกันผนึกกำลังกันขึ้นมาเพื่อปกป้องให้ประเทศไทยมีชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ครับ วันที่ 15 ที่จะถึงนี้ กลุ่มผู้นำเดิมๆกลุ่มเดิมๆที่ทำให้ชาติบ้านเมืองฉิบหายวายวอด ดังที่เราทราบกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกิจกรรม 15 สิงหามีข่าวว่า มีกลุ่มที่จะระดมกำลังไปไล่รัฐบาล โดยก้าวล่วงไปถึงจะทำลายสถาบัน พวกเราไม่ร่วมครับ